หุ้นน่าสนใจที่เราคัดมาฝากในสัปดาห์นี้ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ Pfizer ดูเหมือนว่า Pfizer นะคะจะมีสถานการณ์ที่ไม่ต่างจากโมเดอร์นาเลยนะคะ มีการปรับตัวลงเรื่อยๆ ตั้งแต่เหตุการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย โดยมีการปรับตัวลงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ราคามีโอกาสปรับตัวร่วงลงต่อไปทดสอบแนวรับสำคัญที่บริเวณหลัก ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือ บี เอ หรือว่า Boeing ติดตามมาหลายสัปดาห์นะคะว่าช่วงนี้ Boeing เป็นขาลงแรงเพราะว่ามีปัจจัยกดดันค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อล่าสุดนะคะหัวหน้าฝ่ายป้องกันประเทศของ Boeing นะคะได้ลาออกแนวรับถัดไปที่เรามองว่าราคามีโอกาสลงไปทดสอบนะคะก็คือที่บริเวณราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นั่นเอง และตัวสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะนั่นก็คือ Intel รายงานล่าสุดนะคะข่าวว่า Qualcomm นะคะเข้าเจรจาเพื่อที่จะซื้อ Intel แต่ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะเจรจาได้หรือเปล่าว่าเงื่อนไขเป็นอย่างไร แต่หากการเจรจาสำเร็จนะคะมันจะเป็นข้อตกลงที่มีมูลค่าสูงในประวัติศาสตร์ของบริษัทเทคโนโลยีนั่นเอง เพราะว่า Intel เองนะคะก็มีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่น ล้านล้านดอลลาร์ แต่ Intel ในช่วงนี้นะคะก็ประสบปัญหากดดันหลายอย่างนะคะทำให้หุ้นปรับตัวลงมากถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เนื่องจากปัญหาในการผลิตชิปที่มีต้นทุนสูง และไม่สามารถแข่งคู่แข่งสำคัญอย่าง NVIDIA ได้ ปัจจัยเหล่านี้นะคะยังเป็นตัวกดดันให้ Intel นั้นปรับตัวเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะคะ